ใบเยอะมาก โคนสุดนะครับ ยอดนี้กับยอดนี้ รากจากข้อเก่ามีแค่เส้นนี้เส้นเดียวด้วยซ้ำสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Channel ใบกลมนะครับ วันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องการตัดฝากของต้นไทคอนนะครับ ต้นนี้ เห็นไหมครับจำนวนใบเยอะไหมกระถางนี้ ถ้าเทียบดูเนาะใบเยอะมาก ปกติต้นหนึ่งเนี่ยมันจะไม่ใช่เยอะขนาดนี้ แต่อย่างที่บอกตอนนี้ผมใช้วิธีการตัดฝากนะครับ มาดูกันว่าตัดฝากมันหมายถึงอะไร เดี๋ยวผมจะใช้รูปตัวนี้อธิบายวิธีการตัดฝากเนาะอ่ะอันนี้ให้เพื่อนๆดูตรงนี้ก่อนเนาะสีดำตรงนี้เป็นกระถางที่เพื่อนใช้ปลูกต้นไทคอนอยู่ สีน้ำตาลตรงนี้เป็นระดับดินที่เราปลูกต้นไทคอนเนาะสีเขียวๆอันนี้คือต้นไทคอน ให้เพื่อนมองว่ามันเป็นไทคอนหน่อยละกันนะอืม skill วาดรูปไม่ค่อยมีอ่ะต้นไทคอนมันเป็นมอนสเตอร่าที่มันจะโตไปกับระดับดินนะครับ มันไม่เลื้อยขึ้นด้านบน ถ้าเลื้อยขึ้นด้านบน มันจะเป็นตัว borsigiana หรือว่าตัว albo นะครับ หรือจินนี่ที่เรารู้จักกันอ่ะทีนี้พอมันเลื้อยไปกับดินเนี่ย ถ้าเราสังเกตต้นไทคอน รากเขาจะออกมาตามข้อต่างๆอ่ะถ้าเราดูจากตรงนี้จะมีรากออกมาทั้งหมดสามจุดนะครับ จะออกมาจากลำต้นทั้งหมดสามจุดอ่ะทีนี้การตัดฝากคืออะไร คือการที่เราจะใช้มีดเนี่ยมาตัดแบ่งลำต้นของต้นไม้ของเราให้กลายเป็นท่อนๆ ผมจะตัดให้กลายเป็นสามท่อนอ่ะผมตัดตรงนี้ ตัดให้ขาดออกจากกันเลยนะครับ นี่ตัดตรงนี้ให้ขาดออกจากกันเลย ถ้าตัดไม่ขาดเขาจะเรียกว่าการตัดเตือน นั่นเป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับอันนี้เป็นการตัดฝากอ่ะขอระวังนิดนึงตอนที่เราจะตัดเนี่ยให้แต่ละท่อนต้องมีรากเป็นของตัวเองนะ ห้ามตัดแล้วไม่มีราก อันนั้นจะทำให้การโตเขาหยุดชะงักอ่ะโอเค หลังจากที่เราตัดให้มันขาดแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะอันนี้ผมอธิบายนิดหนึ่งตรงนี้ให้เป็นโคนเนาะอันนี้เป็นยอดไทคอน ต้นนี้มันก็เลยจะโตไปทางด้านนี้อืมอ่ะหลังจากที่เราตัดแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น คือแต่ละท่อนที่เราตัดแยกออกมาเนี่ยมันจะกลายเป็นต้นของเขาเอง ซึ่งในแต่ละต้นของเขาเองเนี่ยเงี้ยมันต้องมียอดเป็นของตัวเองใช่ไหมอืมถ้าเรามาดูตรงนี้โคนตรงนี้ถูกตัดไปแล้วเขาไม่มียอด แต่ท่อนนี้เขาจะคิดซะว่าเฮ้ย รากอยู่ดีๆก็หายไปสองราก สารอาหารเขาอาจจะไม่พอ มันก็จะเกิดการพัฒนารากขึ้นมาเพิ่มเติม มันจะแทงรากออกมานะครับ แล้วก็ลงดินไป พอมันได้สารอาหารพอแล้ว ได้น้ำเพียงพอ ท่อนนี้ก็จะทำการแทงยอดขึ้นมาใหม่ เมื่อมันพร้อมนะครับ ก็จะเป็นยอดใหม่แทงขึ้นมา อืม แต่ละท่อนจะเป็นอย่างนี้เหมือนกันหมดเลย ท่อนกลางก็เหมือนกันนะครับ ก็จะมีรากของเขา แต่เดี๋ยวเพื่อนจะเห็นในตัวอย่างที่ผมทำไว้ ท่อนกลางเนี่ย develop ดีมาก ระบบรากเขาดี จนมันแทงออกมาได้สองยอดเลย อืม เป็นอย่างนี้เลยครับ การตัดฝาก ตัดแล้วไม่ต้องยกต้นออกมาจากกระถางนะ ตามชื่อตัดแล้วทิ้งไว้ในกระถางเลย ไม่ต้องไปยุ่งอะไรนะก็จะเป็นอย่างนี้ ส่วนที่เป็นยอด ยอดเขามียอดอยู่แล้วใช่ไหม มันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้น อืม มันก็จะแค่ develop รากออกมาให้มันเพิ่ม แล้วพอระบบรากเขาสมบูรณ์ยอดเขาก็จะโตต่อไปได้เลยนะครับ นี่คือหลักการของการที่เราจะตัดฝากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูของจริงกัน ถ้าเห็นนะครับตรงนี้เป็นรอยตัดใช่ไหม นี่ตัดหนึ่งท่อน สองท่อนนะครับ เท่ากับตรงนี้ผมตัดไปทั้งหมดสองท่อน แต่ผมตัดแล้วผมไม่ได้ยกออกไปเลยนะ ผมตัดเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้อยู่ในกระถางอย่างนี้เลย มันเลยทำให้ อ่ะ ดูนะครับ ตรงนี้ เห็นตรงนี้ไหมครับ รอยตัดนะครับ ผมตัดตรงนี้หนึ่งแผลตัดแบบขาดออกจากกันเลย อย่างที่สอง ตรงนี้จุดนี้ผมก็ตัดนะ อาจจะเล็กนิดนึง เพราะตรงนี้เป็นส่วนแบบล่างๆและข้อมันไม่ได้ใหญ่ ผมตัดเสร็จผมไม่ได้ยกออกไปปลูกนอกกระถางเลย ผมตัดเสร็จผมทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะ สาเหตุที่เราทำกันอย่างนี้เพราะว่าอะไร ระบบรากเขาจะได้ไม่ต้องกระเทือนเนาะ ตัดเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ก่อนรอให้มันแทงยอดใหม่ อ่ะ เดี๋ยวผมจะรื้อกระถางกันให้ดู เพราะต้นมันโทรมแล้ว แล้วก็ผมว่าดินปลูกมันเอ่อไม่ค่อยดีแล้วนะครับ แล้วก็อยากจะเอาไปขยายลงกระถางอื่นด้วย มันจะได้โตได้เต็มที่มากกว่านี้ เดี๋ยวผมรื้อมาให้ดูนะครับว่าระบบรากมันเป็นยังไง มีทั้งหมดกี่ยอด เดี๋ยวแยกออกมาให้ดูกันเลยอ่าโอเค อ่ะ รื้อออกมาได้แล้วนะครับ สูตรดินของเจ้านี้แบบร่วนมาก น่าจะกาบมะพร้าวล้วน เอ้ย น่าจะกาบมะพร้าวกับ เพอร์ไลท์ล้วนๆเลยครับ ระบบรากค่อนข้างดีเลย อืม นี่รากตัวใหญ่ๆเลย อ่ะ ระบบรากดี เดี๋ยว โอ้ รื้อค่อนข้างยากนิดหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวต้องใช้เวลาเนาะ ไปรื้อมาแล้วนะครับ รากมันแน่นมาก แล้วมันรื้อยาก เนื่องจากรากมันพันกัน เลยต้องตัดวิดีโอไปนะครับ ไอ้ขั้นตอนรื้อก็เลยไม่ได้ถ่ายมาให้ดู มาดู จากกระถางเมื่อกี้นะครับ กระถางหนึ่งอัน ผม ตัดฝากไว้ทั้งหมดสามท่อน นี่คือท่อนโคนสุดนะครับ อาจจะเห็นว่าลำต้นค่อนข้างเล็ก เพราะว่าเนื่องจากมันเป็นโคนอ่ะ แล้วก็ไม้ต้นนี้ผมเข้าใจว่ามันเป็นไม้เนื้อเยื่อด้วยนะ เขาก็เลยเริ่มต้นจาก โคนที่มันค่อนข้างเล็กเลยนะครับ ขึ้นมาตรงนี้ อ่ะ ใครบอกว่าไม้เนื้อเยื่อไม่แข็งแรง ลองดูนะครับ อย่างนี้เลย ราก โอ้ เยอะมาก เห็นไหม ได้ตรงนี้ จากที่ตัดเตือนไป น่าจะ สองสาม เดือนได้นะ อันเนี้ยเป็นระบบราก ผมว่าน่าจะเป็นรากเก่าอยู่แล้ว เยอะก็ไม่แปลก อ่ะ ถ้าดูตรงนี้เนาะ นี่ ตรงนี้ ตรงนี้มันคือข้อเดิมนะ โคนเดิมตรงนี้ ผมตัดตรงนี้เสร็จใช่ไหม อันนี้คือยอดใหม่ที่มันแตกมา อ่า นี่คือยอดใหม่ สองใบหนึ่งหลอดแล้วนะครับ โอเค เรียบร้อย อันนี้ อ่ะ มาดูท่อนกลาง ท่อนกลางอันนี้ โอ้โห ท่อนกลางนี่ใหญ่สุดนะครับ อันนี้ท่อนกลาง อ่ะ อยากให้ดูว่าท่อนกลางอยู่ตรงไหน อ่ะ นี่ดูฝั่งนี้ง่ายกว่า เนี่ยแหละที่รูปตรงนี้เลย นี่คือท่อนกลางนะครับ ถ้าเกิดจะนับข้อก็ ผมว่าน่าจะประมาณ สองสาม ข้อ ตัวไทคอนมันค่อนข้างชิดนิดนึง นี่ สามข้อตรงนี้ แต่มันยังไง แตกออกมาเป็นสองยอดนะครับ แตกออกมาเป็นสองยอด นี่ ยอดนี้กับยอดนี้ ยอดนี้แตกออกมาได้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ใบแล้ว นะ อีกยอดหนึ่งยอดนี้ ยอดนี้ถ้าผมจำไม่ผิดมันแทงมาก่อน แล้วยอดนี้ค่อยตามมานะ ยอดนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าใบนะ ใหญ่ละ ลำต้นใหญ่กว่าข้อเดิมด้วยซ้ำนะ ข้อดีของการทำอย่างนี้ โอ้โห เราได้ออกมาสองยอดเนี่ยดีเลย เห็นไหม จากปกติมันจะออกมา มาแค่ยอดเดียวนะ เวลาเราตัดอะไรไป ตรงนี้ผมว่าเนื่องจากระบบรากเขาน่าจะดี เขาดึงอาหารได้เยอะ เขาก็เลยมีแรงที่จะแทงยอดออกมาอีกยอดหนึ่งนะครับ เลยได้สองยอดเลยนะ ระบบรากนี่อย่างนี้เลย ดึงรากเสียออกไปเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันแน่น มีการแบบดึงแล้วรากมันขาดอะ ของจริงน่าจะต้องเยอะกว่านี้นะเห็นไหมแน่นๆเลย เสร็จแล้วอันนี้ ข้อบนสุดนะครับข้อบนสุดแต่ว่าไม่ใช่ยอด ยอดผมแอบยกไปก่อนหน้านั้นแล้วหนึ่งอันนะอันนี้จะเป็นข้อบนสุดเห็นไหมครับรากก็จะน้อยสุดเพราะว่าเป็นข้อที่มันอยู่บนสุดอะรากเขาก็เพิ่งพัฒนามา รากจากข้อเก่ามีแค่เส้นนี้เส้นเดียวด้วยซ้ำ นี่เส้นนี้เส้นเดียวนี่รากจาก ข้อใหม่หมดเลย นี่รากจากข้อใหม่นะเออตัดฝากแล้วมันดีอย่างนี้เออ เท่ากับว่านี่ข้อใหม่ก็เรามีสองใบ นะครับลายก็โอเคอยู่เดี๋ยวผมสรุปหน่อยเนาะ ก็ตัดฝากมันดียังไงคือเราไม่ได้ไปกวนระบบรากเขาอะระบบรากก็เลยดีเนาะมันไม่ต้องมาสตาร์ทเริ่มต้นใหม่แบบขุดขึ้นมาแล้วก็ไปปลูกใหม่อย่างนี้ เขาใช้ระบบรากเดิมแล้วก็โตได้ต่อไปเลย แต่ข้อเสียของมันก็คืออย่างที่ผมเห็นได้ชัดก็คือ ระบบรากเขาจะพันกันแน่นนะเวลาดึงเวลาแยกอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างลำบากนิดนึง สุดท้ายเราเลื้อออกมาระบบรากเขาก็มีขาดไปแต่ผมว่าเหมาะกับต้นที่ว่ามันพร้อมที่จะตัดขยายแล้วแต่เราอาจจะยังไม่มีเวลาหรือว่าเราอาจจะยังไม่มีสถานที่ใช่ไหมเราก็ตัดฝากไปก่อนเลย ถึงเวลาเราหาที่ได้ค่อยมารื้อก็ได้พวกนี้เนาะเป็นการบังคับให้เขาขยายหรือใครอยากได้แบบไทคอนทรงพุ่ม แบบเมื่อกี้นะแล้วอะไรอีก อ๋อรอบนี้ผมว่า สูตรดินเขาก็ดีนะเดี๋ยวผมจะลองทำตามบ้างเขาใช้กาบมะพร้าวสับเล็กกับเพอร์ไลท์น่าจะแบบเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยไม่เห็นเนื้อดินนะครับเห็นขุยมะพร้าวนิดนึง ระบบรากได้ดีอย่างนี้แต่เดี๋ยวผมจะลองหน่อยละกันว่ามันดียังไงหรือเปล่าถ้าเกิดมันดีเดี๋ยวผมเอามาทำคลิปให้ดูเดี๋ยวผมขอไป confirm ก่อนเนาะ ก็ ไม่มีอะไรแล้ววันนี้เดี๋ยวผมก็เอาสามต้นนี้ไปลงกระถางนะ ก็โอเคครับเรียบร้อยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ